สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับคลิปทริคในการล้างช้อนมีดจานนะคะ ที่ติดยางขนุนนะคะ วันนี้พาก็นำมาให้ดูนะคะนี่นะคะคือยางขนุน ทีเนี้ยยางขนุนเนี่ยพอเราติดช้อนนะคะ จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อย่างเงี้ยเราอยากจะล้างยางออกนะคะเราก็ขั้นตอนแรกนะคะก็คือใส่เกลือประกอบอาหารนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปปุ๊บทีเนี้ย ระวังใส่ลงไปปุ๊บเราก็ทำการขัดเกลือนะคะ ก็ทำการขัด นี่นะคะ ขัดในช้อนนะคะ จากนั้นเราก็ล้างด้วยน้ำล้างเกลือด้วยน้ำอย่างเงี้ยเราอยากจะล้างยางออกนะคะ เราก็ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือใส่เกลือประกอบอาหารนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปปุ๊บทีเนี้ย ระวังใส่ลงไปปุ๊บเราก็ทำการขัดเกลือนะคะ ก็ทำการขัด นี่นะคะ ขัดในช้อนนะคะ จากนั้นเราก็ล้างด้วยน้ำล้างเกลือด้วยน้ำสะอาดนะคะ ก็ ล้างลงไปนะคะ นี่นะคะก็คือล้าง ในน้ำสะอาดนะคะ ทีเนี้ยขั้นตอนที่2พอยางเริ่มหมดไปนะคะ ละลายเป็น ละลายสะอาดนะคะ ทีนี้เราก็ใช้ซันไลต์นะคะซันไลต์ที่ใช้ล้างจานทั่วไปนะคะ ก็ขัดให้รอบขัดให้ทั่วนะคะ นี่นะคะ ขัดเสร็จแล้วพอเนื้อของยางเริ่ม สมานเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราก็ ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนที่สามารถทำให้ยางขนุนยางกล้วยอะไรแล้วก็ที่ติดกับช้อนนี้ออกได้อย่างง่ายดายนะคะล้างไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนช้อนสะอาดเป็นเนื้อเดียวกัน เราก็ใช้ผ้าเช็ด ทำความสะอาดนะคะนี่นะคะผ้าเช็ดทำความสะอาด เช็ดเนื้อยางก็จะหายไปนะคะ นี่ก็เป็นทริคง่ายๆนะคะ ที่พานำมาใช้นะคะ อันนี้นะขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ